ไอ้เหี้ยเละแล้ว ถ่ายก่อน
เอ้ยไอแกนนี่หว่า ไอแกน เอาว่ะเหี้ยแต่ละตัวแม่งแกน ตัวท็อปทั้ง ใครจะเล่นต่อใครจะเล่นต่อ ผมเปิด stream อยู่ผมเปิด stream อยู่ต่อไหมเอาไปปวดเอาไปลง stream ดีกว่าต่อดีต่อดี เชิญเพื่อนมาทีนี้ เชิญเพื่อนมาดิเชิญเพื่อนมาหน่อย กดเลยกดเลยถ้าไม่กดก็เตะออกถ้าไม่กดก็เตะออกจะเล่นจะเล่น กดสิ กดกดกด เฮ้ยกดเลยกดเลยอย่ามัวมาโชว์ดิกูอยากจะขึ้นบ้างเร็วจะไปเก็บแต้มเร็ว กดเลย สัตว์นี่ใครวะ แต่ก็ได้เจอแต่ถ้าผมอยู่ผมคงอาจจะได้ตบไปแล้วก็ได้นะถ้าผมอยู่เนี่ยผมคงตบมันตายแล้วนะทั้งแกนเนี่ย โอ้มันตายแล้วก่อนอ่ะเน็ตดันติด ขึ้นเก้าเก้าเฉย ฮัลโหลฮัลโหลผมกลัวหลุดว่ะพาลงดีๆหน่อยดิ ไม่มีคนดูเลยเงียบเงียบเหงาแล้ว stream เลย โอ้เมื่อกี้ผมโคตรเสียดายเลยแม่งเอ้ยมาตายตรงต้นเกมไปเหยียบปืนก็กระจอกแล้วเจอแต่ปืนโง่ๆอ่ะโอ้โห อะไรเออ ลงๆไว้ก่อน จะเล่นแรง เออแคนไอซีแม็กว่ะแคนเซฟโซนด้วยอุ้ยตัวจริงเลยอ่ะเยี่ยมช่วยตัวปลอมตัวจริงตอนนี้จะมีโอกาสได้เจออีกนะ เอาจะแก้แค้นคืนจากตาที่แล้วซะหน่อย ฮัลโหลฮัลโหลถ้าหลุดพาถ้ารู้ว่าผมไม่ได้พูดแล้วก็คือพาผมลงที่ปลอดภัยหน่อยดิ พาผมลงที่ปลอดภัยนะไม่มีคนเลยอ่ะเอาให้มันมีแค่ตี้เดียวก็พอล่างผมแอบ เฮ้ยผมหลุดผมหลุด ผมหลุดผมหลุดพาลงดีๆหน่อยหลุดหลุด หลุดหลุด เฮ้ยแม่ง คุยเอ้ย บ่อยแล้ว ตัดคลิปตอนเขา โอ้ยเยอะหลุดบ่อยจังวะ โอ้ยยาตรงโปรชอบหลุดนะครับผม หัวร้อนเลยสัส หลุดบ่อยจัด อย่าเปิดแค่นิดเดียวยังหลุด มีข้อเสียคือมันหลุดง่ายเนาะ ไม่มีใครเล่นเป็นเพื่อนเลย โอ้ยสัตว์ หลุดจนหัวร้อนแล้วเนี่ย หลุดจนหัวร้อนเลยโอ้ย ยังไม่มีใครดูร่างพี่ไว้หน่อยนะหลุด2รอบเลยสัตว์ มันก็เลยตายในเกมเหี้ยบอกว่าหลุดพูดว่าหลุดในเกมแล้วพาลงดีๆหน่อย เหี้ยตายแล้วใช่ไหมไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ยกูบอกว่าหลุดเหี้ย เฮ้ยหัวร้อนเว้ย เอาสตรีมหน่อยแม่ก็ไม่ได้หลุดบ่อยดีครับ ห่วยเอ้ยแม่ง หลุดเก่งซิบหายหัวร้อนได้สัก สองรอบเลยห่วย เรื่องหลุดบ่อยเกิน เอาไอ้เหี้ย เอาตายอีกแล้วอ่ะผมหลุดอ่ะ ไอสัตว์นี่หัวร้อนแล้วหลุดบ่อยเกิน โอเคถ่ายเลยถ่ายเลย ฮัลโหลเล่นเล่นกันเสร็จแล้วบอกผมด้วยนะเดี๋ยวผมไปเล่นแรงค์44รอนะ ผมหลุดว่ะหัวร้อนว่ะถ้าหลุดแล้วเป็นอย่างเงี้ย เหี้ยหลุดเลย ไม่งั้นติดตาม ได้เย็นนี้ ได้เย็นนี้ ได้ ก็รีบ เย็นนี้แจกเย็นนี้แจกครับเย็นนี้แจก ไอ้สัตว์เอ้ย หัวร้อนเลยอ่ะ จามเนี่ย ร้อนเลยอ่ะ ทุ่มสองทุ่มแจกแล้วนะโว้ยเอ้ยคนหัวร้อนเลยสัตว์ แม่ง โอ้ยอย่าหลุดอย่างเงี้ยเลย ข้อเสียของโปรเลยคือมันหลุดบ่อยหลุดง่ายอ่ะ ข้อเสียที่จะหัวร้อนนะมันหลุดบ่อยนั่นเอง ครับ ปอบเอ้ยหลุดได้หลุดดีจังนะมึงเนี่ยอย่าลืมเข้ามาติดตามช่องผมด้วยนะครับเย็นนี้จะแจกโปรตัวโหดนะครับ เล่นได้ 100% นะตัวนี้ตัวที่ผมใช้อยู่จะมาแจกนะครับเย็นนี้ ทุ่มสองทุ่มนะ เดี๋ยว stream แป๊บหนึ่ง test ดู แต่มันมีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะนะคือมันหลุดบ่อยนะข้อเสียของโปรนี้คือดีหมดทุกอย่างแต่คือ มันหลุดบ่อยนะครับผม แต่ฟังก์ชันอย่างอื่นคือเล่นได้หมดนะครับ กูลองเปิด test ให้ดูอะ ตอน6 โมงทุ่ม1 ทุ่มเอ้ย1 ทุ่มถึง2 ทุ่มครับ ไอสัตว์ตายเลยอย่า กระตุกเกิน รีบๆตายเลยไอ้อย่า หนักภาระกูอย่า1 ทุ่มถึง2 ทุ่มครับ หัวแตกครับ
โอ้ยโดนแบนแน่แต่ว่าไม่
อ๋อเหรอแล้วอย่าเล่นหมดปกติหลุดบ่อยเหลือเกิน
ใช้ฝีมือได้ไหมจะโดนแบนเยี่ยอย่าว้านะขอร้องอย่าว้าเถอะขอร้องขอร้อง ขอร้อง กูจะโดนแบนแม่งรหัสแพงนะเว้ย
อ่านเตรียมดักผมดีเลยนะครับ
เหี้ยเอ้า เวนเนี่ย
แป๊ก
มึงใจเย็นดิเวนดิโอ้ย
แป๊ก
ไอ้เหี้ยห่วย
เข้าไปข้างในไป
กดไปแดง
แล้วมึงก็ต้องไปซื้อไอติมให้กูด้วย
ไปก่อน
ไปซื้อไอติมให้กู
พี่จะไม่ไปเพียง
ไปซื้อไอติมมา
จบตานี้ก่อน
ไม่ได้เอาว่ามึงพูดจานี้อีกแล้วไม่ได้กูเคยบอกมึงเรื่องตานี้ยังอะ ไปซื้อมา แล้วมึงก็ต้องจับด้วยว่าอันไหนมันเหลวกับมันไม่เหลว ไปซื้อมา
ขอโทษกับเสียงโกนะครับ
แล้ว มึงเป็นควายอะไรของมึงวะเนี่ยเดี๋ยวกูถอดเป็นไฟทิ้งแม่งเลย
โอ้ย สตรีมก็ แม่ง ใช้แต่ อย่างนั้น
วิ่ง แม่งเพื่อนเราหนีเลยโอ้โหเพื่อนเราหนีเลยโอ้ดูดิมันเยอะโอ้ อย่างมึงอะ เปเปเปอย่างกู เอากูติดไอ้เหี้ยกูติดติดไอ้เหี้ย เอ้า อ๋อมันตั้งชื่อหัวควายว่ะ
ไม่จบ โอเค
แก้วิธีแก้ อ่ะ จบ